สวัสดีครับกับผม นายธงชัยสวนอิน นายกเทศมนตรีตำบลควนโพ ขอนำเสนอแนวทางการสร้างอาชีพ และเพิ่มรายได้ให้กับประชาชน ในท้องถิ่น ผ่านการเพิ่ม มูลค่าจากขยะ โดยผสมผสานกับอัตลักษณ์ท้องถิ่นซอฟต์พาวเวอร์ คือการทำน้ำหมักและปุ๋ยหมัก จากขยะอินทรีย์ เทศบาลตำบลควนโพ เล็งเห็นการสร้างอาชีพและเพิ่มรายได้ ให้ประชาชน โดยการจัดทำน้ำหมัก และ น้ำหมักจากขยะอินทรีย์ เศษอาหาร เศษใบไม้ กิ่งไม้ หรือมูลสัตว์ เพื่อให้ท้องถิ่น ได้มีการบริหารจัดการ ขยะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การบริหารจัดการขยะ ต้นทางในระดับครัวเรือน และสามารถ ลดปริมาณขยะอินทรีย์ ปัญหามลพิษ และสิ่งแวดล้อม อีกทั้งน้ำหมักและปุ๋ยหมัก ยังมีประโยชน์ ช่วยปรับปรุงดินให้ร่วนซุย เพิ่มธาตุอาหาร และอินทรีย์วัตถุ ให้แก่พืช ลดการพึ่งพาปุ๋ยเคมี ช่วยกำจัดกลิ่นเหม็น และบำบัดน้ำเสีย และ ส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืช ให้แข็งแรง และให้ผลผลิตดีขึ้น ซึ่งเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อม และสามารถสร้างอาชีพ และเพิ่มรายได้ให้กับประชาชน ในท้องถิ่นได้อย่างยั่งยืนครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ